โอ้
Bass in your face. What the hell is going on down there?
โอ้โห ไหนบอกไม่ได้ เพียบเลย นี่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันนะพี่เขาได้อะไรกัน นี่ขนาด ตรงเนี้ยปกติ จะแห้งเลยนะคะวันนี้ไม่แห้งเลย นี่ เอวประสุเลยนะนี่ขนาดเดินมาแค่นิดเดียว ไหนดูของพี่เขาหน่อย ขอดูหน่อยนะคะ อันนี้เป็นปลาปิ่นแก้วนะคะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าสุจะให้ดูนะคะนี่ ปลานี่จะยักษ์เก่งนะคะท่านผู้ชม โอ้ ปลาปิ่นแก้วนี่เป็นตระกูลปลาดุกนะคะ สวยมากเลยอะ นี่เจอทั้งฝูงเลยมั้งเนี่ย นี่เต็มเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ ไม่ได้เคย แต่ได้ปลาปิ่นแก้วนะคะ ไปค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูเคยเคยตรงโน้นกัน ไปดูตรงโน้นเคยขึ้นหรือเปล่า ไปอ่ะ นี่เราก็ออกเรือกันมาไกลเลยนะคะท่านผู้ชม เออเราจะไปตรงโน้นกัน ลงไปเร็ว เดี๋ยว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 มาดูมาดูมาดูเคยกัน นี่ไงท่านผู้ชม สายจนปวดขานะเขาบอก ได้นิดเดียวก็ไม่เป็นไร นี่นะคะท่านผู้ชม เคยนะคะก็เป็นวิถีชีวิตบ้านเราเนาะอือ เดี๋ยวอุ้ย วันนี้ตัวไม่ค่อยโต แต่ก็โอเค ปึ๊บปึ๊บ ตะกี้เดินเหยียบอวนนะครับ นี่ถุง ปึ๊บ นี่ฮะก็จะใส่ไปอย่างเงี้ยใส่เดินหน้าไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตรงไหนมันโดดดีแล้วก็หลุดนะ
นี่ฮะยาวเป็นรถไฟเลยเนี่ย นี่เห็นไหม สายเคย คล้อง พ่วงเรืออีกลำหนึ่ง ลากไปด้วยสายไปด้วย ก็เป็นวิถีชีวิตของชุมชนคนปากน้ำประแสเรานะคะท่านผู้ชม นะทิ้งไปนู่นแล้ว
มามาเขาใกล้นะ
นั่นแหละเกาะเรือนาเข้ามา
ฮะ
นี่
เออลูกปลาบ้างเคยบ้าง
นี่ นี่ถุงใหญ่อยู่กันนะ นี่เคย โอ้
ลูกนกอ่ะ
นี่นะ
โอ้ยทุกคนรถของตกมันไม่เข้า
อ้าวได้แมงกะพรุนด้วยอ่ะ
ขาดแล้ว เอาถึกมันเป็นเคยเล็ก
ติดแต่เคยเล็กนะ หนูเดี๋ยวไปดูนะกัน ไปเดินไป กระพุนก็ขึ้นเต็มเลย <laughs> ให้ปลาสุว่ายน้ำกลับเองเหรอ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวมีเรือตั้งหลายลำเดี๋ยวขออาศัยเรือเขากลับ หรือว่ายน้ำกลับเองไม่รอด
ทำไมเคยปลาละ
นี่นะ ไม่เคยกับปลาแหละ
ทำไมเคยทำไมมันไม่โดด เคยมันไม่โดด
นี่ ได้คนละนิดละหน่อย ปึ๊บ
มีเคย
โอ้ตะกี้น้ำนั้นได้นั่นฝูงหนึ่งเลย ปิ่นแก้ว ปลาปิ่นแก้ว นี่ฮะท่านผู้ชม
เคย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 มีที่ขาด้วยหมุนหมุน
แต่ฝั่งนู้นไม่มีเลย
อ่า
ก็เนี่ยมามาจากฝั่งนู้นกับน้าเขาแหละ
เดี๋ยว
<laughs> นี่ฮะ
เออยิงไปยิงมาก็ยิงยิงไปยิงหนาลูกปลา แล้วย้อนกลับมาทางนี้ไง เคยขึงปลาขึงอ่ะ
<laughs> เนี่ย เคยครึ่งหนึ่งปลาครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเอากุ้งไหมวะไม่เอาเคยนะ
เอากุ้งนะ
ยังไง
ไหนดูดิดูดิ น้าก็ได้กุ้งอ่ะ
เขาไอ้นู่นนะ
นี่ โอ้โห ไหนบอกไม่ได้ เพียบเลย นี่นะคะท่านผู้ชม กุ้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยจับกุ้งก่อน
กุ้งต้องน้ำคุณ
นี่กุ้ง เห็นไหม
อืมผมตัวสวยๆ
กุ้ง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 
เนี่ยใช้กุ้งมันติดมาเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
ก็จะ
โอ้โห
เดี๋ยวก็พอกินเนี่ย
กุ้งเพียบเลยนี่ในถุงนี้เป็นกุ้งข้างล่างนะเป็นเคย
ตั้งให้อะไรไปให้อยู่เครื่องเสียงไปให้อยู่นะอยู่วัดนะ
นี่ วิโดดตึง
เอาไปช่วยเรื่องนะ
กุ้ง
เมื่อวานก็ไปตั้งมา
จับเรือมัน
ได้เต็มเลย ฮึบฮึบเดี๋ยวสลัดเอาเคยออก โอ้โห
อยากทั้งเมีย
เมื่อคืนก็อยู่ในข้อเนี่ยรับไอ้ผู้ช่วยน้ำต้นน่ะ คนอยู่น่ะ
แอบอยู่โดด
มีคนอยู่ไหม
นี่นะคะนะเขายกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าเวลายกแล้วได้อะไรบ้าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวทั้งเคยทั้งกุ้ง
นี่ ดูเคยขึงปลาขึง
โอ้เคยครึ่งหนึ่งปลาครึ่งหนึ่งเห็นไหมคะท่านผู้ชม
อืม อืม
นี่นี่นี่
อืม
เห็นไหมได้กุ้งด้วย
อืม
โอ้ วันนี้ไม่ค่อยมีเนาะคะ ไม่ค่อยมีเนาะ
เออไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
ปลาตัวเล็กๆกับปลาข้าวสาร
นั่นดิ
นี่ เห็นไหม
กินได้กินได้ของกินได้
ทานได้หมดนะคะท่านผู้ชม
อืม
วันน้าก็ได้กุ้งหลายอยู่
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวลอง งอกุ้งแล้ว
นี่นี่นี่
กุ้งหลุดหลุด
นี่ขอจับหน่อย ฮึบ
อืม
ปั๊บนี่ โอ้โห อุ้ยโดดดึงทังดึงทังดึงทัง
อืมมันน่าทำกุ้งเต้นเนาะ
อืม เอามะนาวมาปะเนี่ย
<laughs> เอ้ยไม่ได้เลือกเอาแต่เคยนั่นก็ได้เอาแต่เคยอะเอาไปทำเอาไปยำแบบกุ้งเต้นน่ะ
ดูดิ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  เออ
อืม
นี่นะคะ
ยำอ่ะ
เป็นวิถีชีวิต
อืม
คนปากน้ำประแสเรานะคะ
อืม
กุ้งหอยปูปลาเราก็ ขยัน ไม่อดนะคะท่านผู้ชมนี่กุ้ง นี่นี่นี่ นี่นะคะ โอ้ยกุ้งดีด นี่
ไม่อดอะกุ้ง
เดี๋ยวติดมือหนูฮึบฮึบฮึบ โอเค ฮึบแน่เห็นไหม ว้าว สวย
เอากุ้งก่อนเอากุ้งก่อน <laughs> นั่นสิ
เอากุ้งก่อนเดี๋ยวกุ้งมันจะโดดลงน้ำ เพราะมันขึ้นมาตะกร้าแล้วมันโดดลงน้ำ อืม ปั๊บ และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย